สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณดล ศรีวิชัย จากชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่าน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชากุลศรีสนิท จากชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เรียนอยู่โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่านค่ะ
จากการเยี่ยมชมนิทรรศการเมืองสุขยั่งยืน ทั้งสิบฐาน ผมรู้สึกประทับใจฐานที่หนึ่ง ฐานพระบิดาแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเก้ามรดกแห่งพระอัจฉริยะแห่งของในหลวงรัชกาลที่เก้า หนึ่ง โครงการฝนหลวง
อืม
สอง โครงการประดิษฐ์กังหันน้ำใช้พัฒนา สาม โครงการพระราชดำริในการแก้ปัญหาเรื่องดิน สี่ โครงการหลวง ห้า โครงการช่างหัวมัน หก โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพ เจ็ด โครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แปด มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เก้า มูลนิธิพระดาบส และอีกหลาย ๆ โครงการที่พระองค์ท่านทรงพัฒนาเพื่อประโยชน์และบรรเทาทุกข์ให้แก่ราษฎร
และยังมีพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เช่น หนึ่ง การประหยัดอดออม สอง การมีระเบียบ สาม การรู้ว่าอะไรดีอะไรเสื่อม สี่ การเข้มแข็งในความดี ห้า การสามัคคี หก คุณครูต้องทำหน้าที่ เจ็ด คุณครูต้องอบรมเด็กทั้งในเรื่องศีลธรรมและจริยธรรม เป็นต้นค่ะ
ซึ่งผมประทับใจโครงการที่หนึ่ง นั่นก็คือโครงการฝนหลวง เพราะช่วยบรรเทาทุกข์ให้แก่ราษฎร และช่วยลดปัญหาไฟป่า และมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยครับ
และหนูจะนำเรื่องของการประหยัดอดออมไปใช้ในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น การอดออมค่าขนมเพื่อนำไปใช้ซื้อจ่ายสิ่งของที่จำเป็นในอนาคตค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นพระอัจฉริยภาพและพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิรดาสนอเสียง ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่านค่ะ หลังจากที่หนูได้เยี่ยมชมนิทรรศการเมืองสุขยั่งยืนแล้ว หนูรู้สึกชอบฐานที่สอง ชื่อว่าฐานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอด ในฐานนี้จะสอนให้เรารู้จักการเป็นจิตอาสาค่ะ โดยจิตอาสาคือ เยาวชนคนดีที่ยอมสละเวลา แรงกายแรงใจ มาทำสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ ค่ะ จิตอาสาพระราชทานมีอยู่ สาม อย่าง คือ หนึ่ง จิตอาสาภัยพิบัติ คือจิตอาสาที่มีหน้าที่เฝ้าระวังภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนเหล่านั้น จิตอาสาพัฒนา คือจิตอาสาที่มีมีหน้าที่พัฒนาชุมชนเหล่านั้นให้น่าอยู่ขึ้นค่ะ และสุดท้ายจิตอาสาเฉพาะกิจ คือจิตอาสาที่มีหน้าที่ช่วยในงานพระราชทาน หรืองานรับเสด็จ หนูรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้มีโครงการที่ดีแบบนี้ต่อพวกเราทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัญญนุช ธนิตะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรค่ะ หนูได้มีโอกาสเยี่ยมชมนิทรรศการเมืองสุขยั่งยืน ได้ทำกิจกรรมตามฐานต่างๆ มีกิจกรรมทั้งที่ได้ความรู้ กิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น ฐานครอบครัวสุขสันต์สังคมสุขใจ หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับ พืชผักสวนครัว เป็นต้น หลังจากที่หนูได้ศึกษาทุกครบทุกฐานแล้ว หนูรู้สึกประทับใจฐานที่สาม ฐานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หนูชื่นชอบฐานนี้เพราะพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแก่เยาวชน เป็นผู้ใฝ่หาความรู้ ทรงจดบันทึกทุกอย่างที่ได้พบเห็น ทำให้หนูรู้ว่า การศึกษาค้นคว้าไม่มีวันที่สิ้นสุด และพระองค์ท่านยังทำโครงการต่างๆ มากมาย เพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่ขาดโอกาส ให้มีการศึกษาที่ดี พัฒนาตนเองให้เป็นคนดี สุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณโครงการยุวทูตความดี ที่นำข้อมูลข่าวสาร มีสาระ กิจกรรมสนุกๆ มาจัดที่โรงเรียนของเรา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวิชยาภูววงศ์ ชื่อเล่นชื่อโมบาย เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เป็นตัวแทนยุวทูตความดีจากโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่านค่ะ แต่ละฐานที่หนูได้เรียนรู้และศึกษามา หนูรู้สึกประทับใจและภูมิใจฐานที่สี่มากที่สุดค่ะ เพราะฐานมูลนิธิยุวทูตความดี ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับเยาวชนได้ไปพัฒนาโลกทัศน์ ทำความดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตา เป็นจิตอาสา และช่วยเหลือสังคมค่ะ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้จากฐานนี้คือ ผู้ก่อตั้งยุวทูตความดี ท่านดอนปรมัตถ์วินัย ผู้อำนวยการมูลนิธิยุวทูตความดี ท่านจันทิพาผู้ตระกูล มูลนิธิยุวทูตความดีคือ องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร สืบสานงานจากโครงการยุวทูตความดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศริเริ่มขึ้น เพื่อทูลเกล้าถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในโอกาสทรงพระเจริญพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับมูลนิธิไว้ในพระราชูปถัมภ์จึงดำรงสถานะเป็นมูลนิธิยุวทูตความดี ยุวทูตความดีคือต้นแบบของเยาวชนคนดี รอบรู้ มีคุณธรรม จิตอาสา รักสามัคคี มีศักยภาพในการเป็นผู้แทนเยาวชนไทย สานสัมพันธ์กับเยาวชนนานาชาติ พร้อมนำพาสังคมและพัฒนาประเทศชาติ วิสัยทัศน์ ปลูกจิตสำนึก ฝึกจิตอาสา พัฒนาโลกทัศน์ โครงการและกิจกรรม หนึ่ง งานในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สอง โครงการการช่วยเหลือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สาม โครงการการพัฒนาการเรียนรู้ให้กับเยาวชนและทุนการศึกษา ค่ายอบรมในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ศาสตร์พระราชาก่อเกื้อการพัฒนาที่ยั่งยืน สอง สืบสานวิถีไทยใส่ใจให้คิด สาม ธรรมะกับแสงสว่างแห่งปัญญา สี่ สรรสร้างนวัตกรรมนำวิถีสู่สังคม ห้า รักโลกรักแผ่นดิน หก ต้นกล้าความดีก้าวสู่สากล สิ่งที่หนูจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคือ การทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน การเป็นจิตอาสา และช่วยเหลือสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาสิริด้วงทอง มาจากโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรจังหวัดน่านค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมิตา เอื้อจิตอารี มาจากโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่านค่ะ
จากนิทรรศการเมืองสุขยั่งยืนนี้นะคะ หนูประทับใจฐานที่ห้ามากที่สุดค่ะ ซึ่งฐานที่ห้านั้นชื่อ ครอบครัวสุขสันต์สังคมสุขใจค่ะ ซึ่งในฐานนี้จะแบ่งออกเป็นสี่ข้อย่อยค่ะ ข้อที่หนึ่งนั้นก็คือเคล็ดลับอยู่ดีกินดี ชุมชนเข้มแข็ง ครอบครัวมั่นคง ชีวิตมั่นคั่งค่ะ เคล็ดลับนั่นก็คือ หนึ่ง สร้างงานเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว สอง ไม่เล่นการพนัน สาม สร้างฐานะที่มั่นคงรู้จักเก็บออมค่ะ ข้อสอง นั่นก็คือ สร้างชุมชนให้ยั่งยืน สมุนไพรปลูกเองใช้เองขายสร้างรายได้ค่ะ ซึ่งสมุนไพรในฐานนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายชนิดเลยค่ะ อย่างเช่น ขิงค่ะ ตะไคร้ กระชาย ขมิ้นชัน เป็นต้นค่ะ ซึ่งสมุนไพรก็มีประโยชน์หลากหลายเช่นกันค่ะ อย่างเช่น นำไปทำเป็นยารักษาโรคค่ะ ข้อที่สามนั้นก็คือ ดี ไอ วาย ทำเองได้ง่ายจังค่ะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ จะมีสูตรทำอาหาร เครื่องดื่ม และของหวานหลากหลายอย่างมากเลยค่ะ เช่น สูตรทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ สูตรทำวุ้นทุเรียน สูตรทำน้ำพริกมะม่วงเป็นต้นค่ะ นอกจากของกินก็ยังมีของใช้ค่ะ ของใช้เช่น สบู่ น้ำยาล้างจาน และอื่นๆค่ะ ข้อที่สี่ นั้นก็คือ บัญชีรับรายจ่ายของเรา จดเพื่อหยุดการจ่ายเกินจำเป็นค่ะ บัญชีรับรายจ่ายแปลว่า การบันทึกรายรับรายจ่ายของเรา สามารถทำเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปีก็ได้ค่ะ ซึ่งในบัญชีรับรายจ่ายของเรา เราจะรู้ได้ว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง หรือเราจ่ายอะไรไปบ้างค่ะ ซึ่งบัญชีรับรายจ่ายก็มีประโยชน์ ดังนี้นั่นก็คือ หนึ่ง ทราบรายรับรายจ่าย สอง สามารถตัดทอนรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกได้ค่ะ
หนูประทับใจฐานที่ ห้า โดยเฉพาะกิจกรรม ดี ไอ วาย ทำเองได้ง่ายจังที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามีการบอกสูตรการทำสบู่ น้ำยาล้างจาน และสูตรการทำอาหารอื่นๆ เช่น วุ้นทุเรียน เค้กทุเรียน เป็นต้นค่ะ หนูสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยการบอกสูตรเหล่านี้แก่ผู้อื่น และทำเองหารายได้เสริมได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชชา ลาคมูล เป็นยุวทูตความดีจากโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่าน หลังจากที่หนูได้เยี่ยมชมเมืองสุขยั่งยืนครบหมดแล้ว หนูได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การอนุรักษ์ป่าไม้ แหล่งน้ำ และทรัพยากรธรรมชาติ ฐานสิบฐานนี้ ฐานที่หนูประทับใจที่สุด คือ ฐานที่หก โรงเรียนสร้างสรรค์ มหัศจรรย์การเรียนรู้ ได้สอนให้หนูรู้จักการอนุรักษ์แหล่งป่าไม้ และแหล่งน้ำ วิจัยพันธุ์ข้าว ทำฟาร์มปศุสัตว์อย่างครบวงจร และมีศูนย์การศึกษามากมาย เช่น หนึ่ง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์ศึกษาที่พัฒนาแหล่งน้ำและป่าไม้ สอง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน จังหวัดจันทบุรี เป็นศูนย์ศึกษาที่อนุรักษ์ป่าชายเลน และเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ ความรู้ที่จากฐานนี้คือ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และหาความรู้ได้กว้างยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณ มูลนิธิยุวทูตความดีที่ได้นำกิจกรรมสนุกๆมาให้หนูได้เข้าร่วม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันกมลจันทูลกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่านค่ะ จากการที่หนูได้เข้าร่วมนิทรรศการ เมืองสุขยั่งยืนสำหรับตัวหนูเอง ฐานที่ประทับใจมากที่สุดคือฐานที่ เจ็ด หลักธรรมนำชีวิตค่ะ เพราะฐานนี้ได้สอนเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาแต่ละศาสนา
ที่หนูไม่เคยได้รู้จักมาก่อนค่ะ บางหลักธรรมหนูก็ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินหรือได้เรียนรู้มาก่อน และสิ่งที่ประทับใจมากที่สุด นั่นก็คือฐานนี้ได้สอนว่าทุกๆศาสนาถึงจะหลักธรรมไม่เหมือนกัน แต่ทุกๆศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี รวมทั้งทำให้หนูรู้ว่าบนโลกใบนี้มีศาสนาที่แตกต่างกันไปค่ะ และความรู้ที่ได้หนูจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนบูรณ์
สวัสดีครับ
ติชนันท์ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ผมชื่อเด็กชายภูเบศร ทวีทวีรัตน์ ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรครับ วันนี้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับสวนไร่นาฟาร์มสุขสมบูรณ์ ซึ่งเป็นพระราชดำริของกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์คุณธรรมให้นักเรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการทำงานสหกรณ์ครับ การเกษตรสมัยใหม่ ข้อแรกเป็นการเกษตรที่มีความแม่นยำสูงด้วยเทคโนโลยี ข้อที่สอง การตลาดมีประสิทธิภาพ ข้อที่สาม เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุน ข้อที่สี่ ลดปัญหามลภาวะทางอากาศ แต่ถ้าเกษตรกรรมทำให้ปัญหามลภาวะทางอากาศเพิ่มมากขึ้น การเกษตรอินทรีย์สามารถเข้ามาช่วยในการลดปัญหามลภาวะทางอากาศได้ เพราะการเกษตรอินทรีย์เป็นการเกษตรแบบองค์รวมเพื่อเพิ่มผลผลิตเท่านั้น ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีครับ ปุ๋ยหมักชีวภาพ คือการนำเศษซากพืชซากสัตว์มาหมักรวมกัน โดยผ่านกระบวนการย่อยครับ การตลาดยุค ห้าจี ทางเลือกสมัยใหม่ของคนในยุค ห้าจี คือการขายของออนไลน์แบบไลฟ์สด โดยผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Facebook ไลน์ และ TikTok ครับ
ผมรู้สึกประทับใจการเกษตรสมัยใหม่ เพราะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย จึงทำให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้น เช่น ใช้โดรนในการพ่นปุ๋ย หรือใช้หุ่นยนต์ในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ส่วนเกษตรอินทรีย์จะคำนึงถึงสภาพแวดล้อม และรักษาสมดุลธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมี แต่จะใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพที่หมักมาจากเศษซากพืชซากสัตว์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนพกมลสอนสิริ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่านค่ะ จากการที่หนูได้เยี่ยมชมนิทรรศการเมืองสุขยั่งยืน หนูชอบฐาน เก้า เป็นพิเศษค่ะ ฐานที่ เก้า นวัตกรรมสู่เมืองวิถีใหม่ Smart City หัวข้อเมืองวิถีใหม่ เมืองอัจฉริยะ สิบ เทรนด์สำคัญที่ทำให้เมืองพัฒนา หนึ่ง สังคมเปลี่ยนไป Social Movement สอง เรียนที่บ้าน Learn from Home สาม ซื้อของออนไลน์ Online Shopping ข้อสุดท้ายหนูชอบเป็นพิเศษค่ะ เพราะคิดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย superfood สุดยอดอาหาร รับมืออย่างไรเมื่อภัยมา เยาวชนคนไทยอย่างเราเราควรรู้วิธีการรับมือเมื่อภัยพิบัติมานะคะ เช่น การติดตามข้อมูลข่าวสาร และปฏิบัติตามคำแนะนำ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรมณีพรแก้วแสง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรค่ะ จากการเยี่ยมชม นิทรรศการเมืองสุขยั่งยืนนะคะ หนูชอบฐานที่ สิบ ค่ะ ซึ่งฐานที่ สิบ มีชื่อว่า โลกเรายั่งยืนด้วยสองมือเราค่ะ หนูชอบตรงที่ว่าเขาใช้สามเศรษฐกิจในการมาจัดการเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับทรัพยากรในประเทศไทยค่ะ ซึ่งจะได้ออกมาเป็นสามคำจากคำว่า บี ซี จี จะได้ออกมาเป็นสามคำว่า Bio Economy Circular Economy และ Green Economy ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกี่ยวกับ บี ซี จี ก็จะมีหลัก สาม อาร์ ค่ะ เป็นต้น หลัก สาม อาร์ ก็จะมี Reduce Reuse และ Recycle ค่ะ หนูขอบคุณมูลนิธิยุวทูตความดีที่มาจัดนิทรรศการเมืองสุขยั่งยืนให้กับโรงเรียนเราค่ะ ขอบคุณค่ะ